ตามด้วยครับผู้ติดตามด้วยโค้งด้วยครับโค้ง
โค้งให้ทั้งหมดเลยครับอ่า
โอเค ทั้งหมดมามาโค้งพุ่มกับ
ศึก
เร็วๆอาจารย์จำให้มันพี่น้องชาติ
บางละจันจำให้มันพี่น้องชาติไทย
เกียรติประวัติสร้างไว้
แด
แด่ชนชาติไทยลุ่มหลัง
่ ไทย บางชีวิต ยอมอุทิศแพ้ชาตินำพา
ผ่านหมู่ไหนหมู่นั้นต้องรำ
เลือดไทยเป็นมาไหลหลังมาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยก็เป็นไทยไม่ใช่ชาติเป็นเฉลย ไทยไม่เคย ถอยร่นเข้าหาศัตรูวางละจันแม้สิ้นอาวุธต่อสู้สองดาบฟันฟันศัตรูตัวเดียว
อ้าว ผ่านหมู่ที่สี่ชุดที่สี่แสดงรำไปด้วยครับรำไปเลย
จนมาลาย ตัวตาย ดีกว่าชาติตาย เพียงเลือดอาสคายขอให้
ไทยคงอยู่ แดนทอง
ของไทยไม่ใช่ศัตรูแม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้แผ่นดินทอง อยุธยา
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน ใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
อยุ
อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง
ดังเมืองทอง
ของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกคุกคาม ชาวไทยหัวใจ
หัวใจร้าวราน
ข้าศึกเผาผลาญแหลกลานวอดวาย
เราชน หันหลังแล้วเศร้าใจ ที่สอนเตือนให้
ชาวไทยคงมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
มามาลำร้องเพลงลำนำด้วยกันเฮฮา ซาสนุกสนุกสนานเย้ายวนวิญญา ลม เราเป็นเราก็สุขสมงามสม อยู่ต่างโลกเขตรวมรักทุกคนสมัครลงไมตรี รำวงอย่างนี้ลืมรุง ถึงพระพระพระมามาสุขใจไปตกหลุมรักชื่นชมอารมณ์สุขเลยเอ้าใครรักใครคงใคร ใครรักใครคงใครไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครรักใครคงออกมาลำใครรักใครคงออกมาลำคู่หนึ่งละเขาลำสวยเด่นคู่สองสวยเด่นงามตาคู่สามเขางามหนักหนาคู่สี่หวานตาคู่ห้าหวานใจ ใครมันก็สวยกว่าใคร ฉันมองไปแล้วก็มองมาเอ้าเอ้าเอ้า อ้าวพอแล้วนะครับทีนี้ หมู่บริการนะครับพาท่านประธานแล้วก็ผู้ติดตามนะครับกลับมาที่พักนะครับ
ส่งท่านประธานถึงที่นะส่งท่านประธานนะครับ
แล้วก็ส่งแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนกลับเข้าที่นะครับ ส่งเข้าถึงที่เลยนะครับส่งส่งถึงที่นั่งเลยนะครับ เอานั่งที่นั่งลงครับทั้งหมดนั่ง
อ่าขอบใจนางรำมากนะครับขอบใจมากๆเลย
นั่งนั่งนั่งครับนั่งโอ้ย
นางรำก็เข้าที่เหมือนกันนะครับเข้าที่เลยนะครับ
นั่งครับ ลูกเสือครับ
นั่ง โอ้โห กว่าจะนั่งได้รำวงสามรอบ
เฮ้ย นี่อยู่ใกล้ๆคู่เอ้ยนั่งนั่ง โอ้ย เอาเงียบ เฮ้ย <laughs> โอ้ย เป็นตาอ่อนซ่อน อ่ะนะครับวันนี้มีแขกผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็ทีมงานวลกนะครับที่มาช่วย ให้ความสนุกสนานนะครับให้ความประทับใจนะครับในการทำพิธีเปิดนะครับ พิธีรอบกองไฟนะครับ ตัวแทนนะครับผมวทกนะครับเรียนเชิญด้านหน้านะครับ วทกครับผม ต้นข้าวครับผม
ครูต้นข้าวครับ มอบมอบ
ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเลยครับ
ด้านหน้าเลยด้านหน้าประธานเลยครับด้านหน้าประธานเลย
ด้านหน้าเลยครับผม
ครูต้นข้าวครับ
อ่า
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับกับทีมงาน วิทยาการจัดการเทคโนโลยีการจัดการโนนดินแดงครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับเป็นเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ
ท่านประธานครับท่านประธาน มอบ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ประธาน
ท่านประธานเป็นผู้มอบนะครับผม อของวทกนะครับ ต้นข้าวให้ให้ให้ท่านประธานครับ ต่อไปนะครับหน่วยพิทักษ์ป่านะครับคลองโป่งครับ ตัวแทนนะครับ
ตัวแทนของหน่วยครับ ปรบมืออีกครั้งหนึ่งกับทีมงานวทก กรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วย ต้นข้าว
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีมวิทยากรเข้มแข็งมากครับตั้งแต่เช้ายันเย็น ครับขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณนะครับ ต่อไป เครื่องเสียงครับผม
เครื่องเสียงครับเครื่องเสียง
ตัวแทนเลยครับ
ตัวแทนเครื่องเสียงเลยครับ
ใครก็ได้ครับ
เครื่องเสียงนี้พวกเราได้สนุกสนานกันก็เพราะพ่อลุงนะครับพ่อลุงก็ทำให้ทั้งวันแล้วครับ วันนี้เต็มคาราเบลแน่นอนนะครับ
ต่อไปสถานที่นะครับสถานที่นะครับ
สถานที่ของหน่วยครับของหน่วยตัวแทนหน่วยครับ
สถานที่หน่วยนะครับเมื่อกี้เป็นทีมวิทยากรนะครับต่อไปเป็น สถานที่นะครับ หน่วยพิทักษ์ป่าคลองโป่งนะครับ
ตัวแทนอีกเช่นกันครับตัวแทนหน่วยครับตัวแทนหน่วยครับ ตัวแทนหน่วยเชิญครับตัวแทนครับ มาแล้วครับมาแล้วข้างหลัง ครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานวิทยากรค่ายหน่วยพิทักษ์ป่าคลองโป่งครับ
ต่อไปนะครับเป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ปกครองของพวกเรานะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับให้ของรางวัลนะครับในการเยี่ยมค่ายลูกเสือของค่ำคืนนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับคุณคุณสายบัวบุญคุ้มนะครับ
สายบัวบุญคุ้มครับเชิญครับด้านหน้าครับ
ข้างหน้าเลยนะครับ
ด้านหน้า คุณสายบัวบุญคุ้ม
อ่าเอาเอารางวัลมามอบให้ลูกหลานนะครับ
ท่านประธาน ที่เดิมกันครับที่เดิมกัน
ด้านหน้าที่เดิมเลยครับผม เดี๋ยว อันนี้คุณสายบัวบุญคุ้มนะครับ อขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมขอบคุณผู้ปกครองนะครับ
มอบของรางวัลให้กับค่ายเรานะครับค่าย
ขอบคุณผู้ปกครองเป็นอย่างมากนะครับเรามาเข้าอยู่ในป่าผู้ปกครองก็ตามมานะฮะ ต่อไปนะครับคุณปริชยาแก้วงอกูลนะครับ
คุณวิทยาครับ
คุณปริชยานะครับแก้วงอกูล
ปริชยา
ผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับตัวเล็ก <laughs> มองไม่ค่อยชัดนะครับ อ่ารบกวนท่านประธานอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปคุณนะครับคุณคุณละอองหรือเปล่าครับเนี่ย แชล่มชาตินะครับ
คุณละ แชลมชาติครับคุณละอองแชลมชาติใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผม
คุณละอองใช่ไหมครับ เชิญด้านหน้านะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ต่อไปคุณอนุวัฒน์พุกเข่านะครับ
คุณอนุวัฒน์คุกเข่า
พุก <laughs> พุกเข่านะครับ
มอบของรางวัลให้กับ ค่ายของ โรงเรียนบ้าน หนองกกตะแบงสามัคคีครับขอบคุณครับขอบคุณครับใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆพอ เออ
หมดแล้ว
ขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ ขอคุณละอองใหม่อีกครั้งอีกรอบหนึ่งครับคุณละอองครับ คุณละอองครับขอขอความกรุณาคุณละอองอีกรอบหนึ่งครับ คุณละอองครับเชิญท่านประธานใหม่ครับ
อ่า โอ้เดี๋ยวครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับนายณัฐนันท์ศรีคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์นะครับ มีอะไรแตงโมใช่ไหมครับผม
แตงโมมอบให้กับค่ายโรงเรียนเมืองหนองกกครับ
เรียนเชิญเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการด้านหน้านะครับ
นี่ผอโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์นะครับนักเรียนปรบมือให้กับผอร่มเกล้าบุรีรัมย์ครับ นี่นะครับทีมงานที่พวกเราได้มาอยู่ที่นี่ครับท่านผู้อำนวยการเราคุณณัฐนันท์ศรีคุณครับเสียงปรบมืออีกครั้งครับ พอแตะใหม่แตะ หนัก โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์นการศรีคุณ
อ้าวนะครับต่อไปในช่วงปล่อยผีสักสองผลงานเพลงนะครับผม อ้าวพร้อม วันนี้อีกใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ไม่เกี่ยว
กวนตา
โอ้ร้องได้นี่หว่าเอาช่วยกันร้องหน่อยครับ
เก่งมากเลย
อ้าว ยังตึงยังตึงตึงตังน้องเอ้ขาวจังขาวดังเอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้า เจ้าเสียจนหน้าจี นี่แม่มาพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยไม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย เอาร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับการแสดงของพวกเรานะครับ อ้าวดูลักษณะท่าทางนะครับอ้าวพอแล้วครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตะละบุ่มบุ่มบุ่มแม่เนื้อนมบัวบาน ตะละบุ่มบุ่มบุ่มแม่เนื้อนมบัวบานพี่คอยคำหนึ่งคิดถึงเธอมานานพี่คอยคำหนึ่งคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันยืนงง แม่ ดอกดอกอะไรครับ แม่ดอกสมปี
ไม่ใช่ปี
เอาไม่ใช่เหรอ
ดอกอะไร
อ๋อ
ดอกมะขาม
เจ้าดอกเอ๋ย
ดอกอะไรครับ
เจ้าดอกมะขาม ขอเชิญชุดการแสดงที่สามออกมาแสดงเอ
อ่าเชิญเลย
ย ตะละบุมบุมบุมแม่
แม่เนื้อนมบัวบานตะบุ่มบุ่มบุ่มแม่เนื้อนมบัวบานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานโอ้ แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันยืนงง อ่าเชิญครับผมเชิญครับผมเชิญครับ
ชุดที่สามมาแสดงในท้องเรื่องอะไร
มาในท้องเรื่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 อง
เรื่องอะไรครับ
รักข้ามคลอ
รักข้ามคลอง
ง
ชุดที่สามสั่งตรงหรือยัง นายนายชุดสั่งเลยครับ
ชุดที่สาม
นายชุดการแสดงสั่งตรงก่อน
ชุดที่สามฟังก่อนนะครับ
นายชุด สั่งตรงก่อนครับ ชุดที่สามตรง
ไอ้อย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นฟังก่อน
อันนี้อันนี้ชุดที่สามไหมนี่ ชุดที่สามป่ะ
โอ้ย
ชุดที่สามไหม ลุกสิครับ เออ เมื่อไปไหนทางนู้น มันหน้ากระดาน มันหน้ากระดานสองแถวนะลูก อ่าสั่งตรงแล้วทำไงทำไง สั่งตรงแล้ววันทยหัตถ์ทั้งหมดละ สั่งวันทยหัตถ์ เออนู่นวันทยหัตถ์ท่านผู้ทาน
เฮ้ย
ดีมาก ดีมาก รักข้ามคลองใช่ไหมมีเพลงประจำหมู่ไหม มีเพลงประจำหมู่ด้วยโอ้ยอดเยี่ยม
เอาเพลงอะไรครับเพลงอะไร
ชุดที่สามมาแสดงในท้องเรื่องรักข้ามคลองเชิญฝั่งนู้นเลยครับเธอฝั่งนู้นเลย
เอามามาฝั่งขวามือของท่านประธานนะครับ
เอาเอาเทปไปเลย เขาขอเปิดเพลง หนูเปิดเพลงหนูไปขอทางนู้น
เอาคนคนไป ไปเลยเราไปออกไปทำของประธาน